ถ้าใครไปเที่ยวจังหวัดแพร่แล้วไม่ได้ขึ้นไปบนภูเขาถนนลอยฟ้า ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับ เพราะที่เนี่ยเขามีทั้งร้านคาเฟ่แล้วก็มีที่พักด้วยนะครับ แล้วในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับร้านคาเฟ่รวมไปถึงที่พักด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่เขามีที่พักด้วย แล้วที่นี่มีชื่อว่าไร่ลุงลอน ก่อนอื่นเลยผมขอรีวิวภูเขาลูกนี้ก่อนเพราะผมชอบมากๆ เหตุผลที่ผมชอบภูเขาลูกนี้อย่างแรกเลยก็คือ ถนนในเมืองกับบนภูเขาว่าห่างกันแค่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเอง แล้วเขาทำถนนลาดยางไว้อย่างดีเลยทำให้เราสามารถขับรถขึ้นไปได้สะดวกมากๆเลยครับ ทางไม่ค่อยชันภูเขาไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ แต่พอขึ้นไปแล้วว่าวิวและบรรยากาศก็สวยไม่แพ้กับภูเขาลูกสูงๆเลยนะครับ ซึ่งลักษณะของภูเขาที่เนี่ยมันจะคล้ายๆกันกับภูเขาเทเลทับบี้อะครับ ส่วนไร่ลุงลอนถ้าใครอยากไปพัก ค่าที่พักก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ ต่อคืน ซึ่งนอนได้ สอง คนครับ รวมอาหารเช้าด้วย ส่วนใครที่ไม่ได้เข้าไปพักเขาก็มีคาเฟ่บริการนะครับ ซึ่งคาเฟ่เขาจะเปิดทุกวันเวลา เจ็ดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็น ต้นปี หกแปด เขาจะเปิดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกรานะครับ แล้วจะปิดปรับปรุง สี่ เดือน ซึ่งจะเปิดอีกทีวันที่ หนึ่ง มิถุนายน หกแปด ครับผม ง่ายๆก็คือปิดช่วงฤดูร้อนแล้วไปเปิดอีกทีในช่วงฤดูฝนนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปรายละเอียดกันอีกทีดีกว่านะครับ ที่นี่มีชื่อว่าไร่ลุงลอน ตั้งอยู่ในตำบลบ้านเวียง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ครับ